กเรียนเร็วจังเลย
ใครบอกพ่อเหรอ
<laughs> ไม่ได้บอกพ่อบังเอิญพ่อบังเอิญขนของก็พอดีมาก็เลยเห็นอ่านักเรียนเขาเลิกเรียนก็เลยแวะ อืมดีนะที่พ่อออกมาเนี่ยโอ้โชคดีนะน้องตอง
ครูครูว่าจะไปส่งหนูอยู่เพราะหนูบอกว่าหนูยังไม่ได้บอกพ่อเลย
เหรอ อ๋อ อ๋อ
ครูแจ้งบอกว่าเลิกเรียนเที่ยงนะแต่หนู
ปิดปิดอีกเดี๋ยวเราไปส่งของก่อน นะ
ใครสั่งของ
นี่ไม่ของแอดไทยนะงั้นก็เราก็ไป เร็วรถก่อน
หนูเปิดเลยนะ
อืม
อืม เราก็จะไปส่งของให้แอดชัย
อืมน้องตอง
แต่พ่อไปส่งหนูที่บ้านก่อน
น้องตองเห็นหรือยังบ้านแอดชัย ยังไม่เคยเห็นนะเราไปดูเลย สวยสวย สวยสวย
บ้านแอดไซอ่ะ อยู่ไหนเหรอ
อ่า อยู่นาโน่น น้องตองยังไม่เคยเห็น
แอดชัยจะย้ายไปอยู่
หมดฟื้นไปก่อนแล้ว <laughs> หมดฟื้นหมดฟื้นรู้ว่าพ่อแวะเข้าไปเอาน้องตอง
หมดปืนก็ไปเหรอ
ไปขนไปสองคันเลยแหละ ไปสองคันเพราะว่าของพ่อมันไม่หมด เราจะทำรอบเดียว โอ้นมเฉยๆกินนมแล้วยัง นี่นมมี
กินแล้ว ไม่มีใครกินเลยวันนี้
นะ แล้วน้องตอง
มีแต่คนรู้ว่าเลิกเที่ยง เขาก็เลยกลับไปก่อน
เอ้ยน้องตอง
และนมก็เหลือเยอะมากเลย
แล้วน้องตองทำไมไม่กินสองเหมือนเขา
กินสองอะไร
กินสองกล่อง
หนูกิน หนูกินตอนเช้าตอนเที่ยงเพราะมันเหลือเยอะ
เหรอ
ตอนเที่ยงอะเหลือเยอะมาก
อ๋อ ดีเลย เห็นไหมพ่อเห็นแต่คนอ้วนๆนะครับกินนมเลยอยู่โรงเรียน น้องตองก็เอาอ้วนๆหน่อย
เขากินเยอะไงหนูกินแค่กล่องเดียว
อืม
ตอนเช้าก็อันนึงตอนเที่ยงก็อันนึง
วันนี้เหมือนฝนจะตกเลย
อื
ข้าวก็ยังไม่ได้ตีอยู่
ม ไหนลุงฟื้นไหนป้าแอดชัย
เออเขา เราไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราก็ตามหลังไปนี่แหละเอ้ยอะไรนะ เห็นไหมน้องตองนาเกลือนะแถวนี้นะน้องตองรู้จักป่ะ นาเกลือ
นาเกลือแปลว่าอะไร
เอ้าแปลว่านาเกลือเนี่ยเกลือที่เรากินนะ
อ๋อ
เออเขาก็ต้ม ที่กองฟืนเยอะๆนะเขาก็ต้มเกลือนะ เออ เนี่ยถุงเกลือทั้งหมดอันนี้ที่เขาขาย ไม่ใช่กระสอบข้าวนะ กระสอบเกลือ นาเกลือ
ที่นี่มีแต่เกลือเกลือแล้วก็เกลือ
เออ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ เออ นาข้าว สาวนาเกลือ เกลือนี่ก็คนซ้ายนี่เนี่ยเห็นไหมเขาต้มเกลือนั่นนี่ โกดังเกลือได้เนี่ย ที่เป็นบ้านแบบนี้นะ โกดังเกลือเกลือทั้งหมดเลย
อ๋อ
โอ้
หนูเห็นแล้ว
เออเห็นไหมเออฟืนฟืนทั้งหมด
หนูเห็นควัน ในน้ำทำไมมันสีขาว
นะ
ๆน้ำทำไมมันสีขาวๆ
สีขาวๆน้ำเกลือ
อื
เออ
ม
น้ำเกลือทั้งหมดอ่าแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านแอดชัยเลย โอ้ได้สามล้อนะกะมา
แล้ว
<laughs> มันเนาะโอ้สามล้อมอเตอร์ไซค์อันนั้นก็คือเร็วเลย โอ้ ขี่เป็นอยู่เนาะเป็นอันกันหน่อย
รถแต่ง
<laughs> ขี่เป็นอยู่เนาะสามล้อมอเตอร์ไซค์ก็ได้ สามล้อ
I want I do
งั้นร้องเพลงให้ฟังหน่อย โอ้เพลงอะไรนะไปโรงเรียนหลายวันแล้วบอกว่าหัดร้องเพลงหัดร้องเพลงอยู่ ยังไม่ได้เห็นร้องให้ฟังอ่ะพี่
อ๋อหนูไม่ได้ไปเป็นนักร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฝึกร้องก็จะได้เป็นแล้วนักร้องเขาก็ต้องฝึกนะ
เพื่อนเป็นแทน หนูไม่อยากร้องเพลงหนูก็เลย ไม่ไป
ไม่ได้เพราะ
ครูบอกว่า
เพราะ ที่ไหนก็ต้องร้องเพลงหมด เพราะว่า ถ้าไป ถ้าไปที่โรงเรียนก็คนเยอะๆมีงานวันเด็กก็จะได้ร้องเพลง
แอบรู้แล้ว ทำไมพ่อขับช้าจังเลย
โอ้ ขับช้าให้ประหยัดน้ำมันถ้าขับเร็วนะเปลืองน้ำมัน
ขับช้ากับขับเร็วมันก็เท่ากัน
เหรอ <laughs> แต่ความไวทำไมมันมันไม่เท่ากันล่ะ
ความไวกับความเร็วอ่ะมันไม่เท่ากันแต่น้ำมันอ่ะมันเท่ากัน
เออ เออบ้า
ขับช้าน้ำมันก็ลดอยู่ดี
เออ เออ น้องตองเป็นผู้ผลิตป่ะ
ใช่ใช่
<laughs> เอ้า เออ เออเขาบอกว่าขับช้าจะได้ปลอดภัยขับไวก็จะ อันตราย เราก็ต้องค่อยๆไป
เอากรรไกรตัดเล็บมาหน่อย
เอาตัดว่าช้ายังไม่หมดป่ะ
ยังไม่หมด
โอ้
I love you I
นะ ไหนล่ะ
will
เออหาดู โอ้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 
หนูจำได้ว่าหนูเอากรรไกรไว้ตรงนี้ หาง่ายขึ้นเยอะ I watch
ครับนี่ก็เราก็มาจากบ้านแอดชัยนะครับ เอฟซี
อ่า
นะครับ แล้วก็น้องตองก็เลิกเรียนพอดีนะครับ
หนูเลิกเรียนตอนเที่ยง
ก็ เอ่อเลิกเรียนตอนเที่ยงพอดีเลย ถ้าอย่างนั้นน้องตองคงจะได้ไปครูไปส่ง ใช่ไหม ครูว่าจะไปส่งน้องตอง
ใช่เพราะว่าหนูไม่ได้บอกพ่อ
เออ เออเพราะว่าเราไม่รู้ล่วงหน้า พ่อก็พอดีบังเอิญเลย
พ่อตื่นเช้ามาเพราะว่าหนูไม่ได้ดูโทรศัพท์
อ๋อครูเขาบอกว่ะ ครูครูเขาบอกตามไลน์นะป่ะ
ใช่
บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยเป็นไรครับแล้วก็กลับบ้านเลยนะครับ
บอกอะไร
เออบอกอะไรที่ น้องตองจะบอกนะ
ไม่มีนะ
ไม่มีอันบอกบอก
ใช่ไม่มีอันบอก
ว่าพรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนไหม
ได้ไปตามปกต
มีการบ้านไหม
ิ ไม่มีไม่มี
เออตั้งใจเรียนไหม บอกหน่อยได้ไหม เออ
อีอี
ต้องตั้งใจเรียนเด้อเด้อ
อีอี อีอีอี
ให้เก่งๆนะ
บวก
เออ มีเหลือแค่น้องตองคนเดียวเนี่ยนะน้องแหม่มน้องนั่นก็
พี่แหม่มพี่หมดอะ
น้องแหม่มแล้วก็เรียนจบแล้วนะ
พี่หมดอะ
น้องแหม่มก็ไป
โอ้ยหนูถามว่าพี่หมดล่ะ
ฮะ
พี่หมดล่ะ
โอ้ยหมดโอ้เสื้อก็หายเลยเสื้อใครหล่นเนี่ย
ไหน ไหน
นี่ไง
ไหน
เดี๋ยวเอาก่อน
ไหน รู้ใจดี หนังซีดี
เสื้อหมดฟืนแน่ๆล่ะ <laughs> แม้นจะว่าเสื้อหมดฟืนเนาะ
อาจจะใช่ ลัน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 ลาย เสื้อมันลงกองเป็น
เดี๋ยวห้าเราหาไปกัน
เขาไม่เรียกว่าค่ะเขาเรียกว่า ค่ะ พ่อไม่ปิดไฟเลี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวพอจะถามว่าซื้อเออของเพื่อว่ะ
เอา
ซื้อโง่เขาไม่ได้เหปะ
น่าจะกับ ลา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  เสื้อ เสื้อมันกำลังใจมาทุกครั้งแล้วใจไหมเสื้อมันกำลัง ทุกไม้ ก็ขับช้าที่สุดในโลก
เออเออเข้าไปก่อน พอจะหูจักว่าเสื้อเพื่อกันแน่ที่มันเห
ตั้ง อยากรู้ทำไม
เออพอจะเอาส่งคืนเขา เพราะเราไปปะไปสิเลยเสือ พอขึ้นว่าเสื้ออันหมดฝืนตกมันเล่าพัดปิดดากอยู่นี่แหล้ว เขาจะมาถามหาอยู่บ่เนาะ อยากเอาไว้ตรงไหนดีนะเอาไป อ้าวยังถ่ายอยู่บ่น้องตอง โอ้ยยังถ่าย <laughs> เออปิดปิดปิดเอ๊ะไปเจอกันที่บ้านนะ
บ๊ายบาย